สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูวิรพันธ์มั่นคงดี คุณครูยักษ์ ก็มาเหมือนเดิมค่ะ การผันอักษร แต่วันนี้เราจะผันอักษรสูงนะคะ ให้นักเรียนชมและเรียนทางออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการผันอักษรสูงค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องการผันวรรณยุกต์มาฝากน้องๆกันค่ะ อยากรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นน้องๆลองทายดูสิคะ ว่าขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ จัดอยู่ในอักษรอะไรคะ คำตอบก็คือ อักษรเสียงสูงค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักกับอักษรสูงกันดีกว่าค่ะ อักษรสูงที่เป็นพยัญชนะต้น จะมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา และอักษรสูงสามารถผันได้3เสียง คือเสียงเอก โท และจัตวา เมื่อน้องๆรู้จักกับอักษรสูงกันแล้ว เราไปดูการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันนะคะ เริ่มจากคำว่าขา สามารถผันได้ดังนี้ ขา ข้า ขา คำว่าขา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าผี สามารถผันได้ดังนี้ ผี พี่ ผี คำว่าผี พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าถือ สามารถผันได้ดังนี้ ถือ ทื่อ ถือ คำว่าถือ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าเสือ สามารถผันได้ดังนี้ เสือ เสื้อ เสือ คำว่าเสือ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าหอ สามารถผันได้ดังนี้ ห่อ ห่อ หอ คำว่าหอ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ผันอักษรสูงกันแล้ว เรามาดูความหมายของคำที่ได้จากการผันกันนะคะ
คำว่า ขา หมายถึง อวัยวะตั้งแต่สะโพกถึงข้อเท้า สำหรับยันกายและเดิน
ผี คำว่าผีหมายถึง สิ่งที่มนุษย์เชื่อว่าเป็นสภาพลึกลับ มองไม่เห็นตัว แต่อาจจะปรากฏเหมือนมีตัวตนได้ ถือ คำว่าถือหมายถึง เอาไว้ในมือ จับยึดไว้ เสือ คำว่าเสือหมายถึง สัตว์สี่เท้า ดุร้าย รูปร่างคล้ายแมว แต่ตัวใหญ่กว่ามาก กินสัตว์อื่นเป็นอาหาร หอ คำว่าหอหมายถึง เรือน หรืออาคารซึ่งใช้เฉพาะกิจการอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรสูง ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องรอดูเอาเองนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรคะนักเรียน การผันอักษรสูง นักเรียนดูจาก การบทเรียนออนไลน์แล้ว ถ้านักเรียนยังสงสัย นักเรียนก็สามารถเปิดซ้ำดูได้อีกนะคะ การผันอักษรสูง นักเรียนดูแล้วนักเรียนก็จะเข้าใจค่ะ สวัสดีค่ะ